สวัสดี ครับวันนี้พี่วอนจะมา
Today I'm gonna show you uh, bent over dumbbell row.
แนะนำท่า Bent Over Dumbbell Row นะครับ กล้ามเนื้อในส่วน
So if you have a two dumbbells like
ที่จะได้หลักๆ ของวันนี้เลยจะเป็นกล้ามเนื้อหลัง อุปกรณ์ที่ สำคัญมากๆของ
you only have a one dumbbell,
วันนี้เลยก็คือดัมเบลนะครับ
you can just use the one dumbbell.
เริ่มแรกปรับ posture ให้ตัวตรง
First, you need to do the like hip hinge motion.
นะครับ
When you go to the hip hinge motion, I want you to keep your back straight.
หลัง ต้องไม่ค่อมมากจน
I don't want you to round your back,
เกินไป แ ละไม่แอน
not too much arch your back.
อกมากจนเกินไป
Keep your back straight, core tight.
เกร็งหน้าท้องและโน้มตัวไปข้างหน้า
And
โดยต้องมั่นใจนะ
first thing, you're gonna bend in your
ครับว่าหลังเหยียดตรง
hips. So hips all the way backward. You may feel your ha-, uh, stretching feeling on your hamstring. That's totally fine. And then holding the two dumbbell,
จากนั้นดึงดัมเบล ขึ้นจนกระทบ
shoulders down,
บริเวณหน้า
and you're gonna pull it to your kind of belly button area.
ท้อง จากนั้น ค่อยๆคลายกล้ามเนื้อหลังออกลดดัมเบลลง
Slowly. But
อย่าออกแรงจากไหล่ในการ
make sure when you pulling, not to bring your shoulders up.
ดึงนะครับเพราะจะไม่โดนกล้ามเนื้อหลัง ยกดัมเบลกลับลงมา
Keep pulling your shoulders back and down.
ช้าๆในตำแหน่งเริ่มต้นอีกครั้ง
And slowly
พร้อมทั้งหายใจเข้าเพื่อการพัฒนากล้ามเนื้อหลังที่มีประสิทธิภาพ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม BDMS Wellness Clinic ไว้ด้วยนะครับ หรือถ้าอยากให้พี่วอนแนะนำท่าออกกำลังกายอะไรอีก คอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างได้เลยนะครับ